ศูนย์สยามนนท์ไกด์หนึ่งสามสองสองหนึ่งสองแปดสามสองสองหนึ่งสองแปด
หน้าไปนิดนึงมันจะมีน้ำอยู่ แบบนิดหนึ่งก็ได้แล้ว
เราเดินหน้าแบบ
นึกว่ามาทางนี้พระรามห้าไอ้มันจะมีพีทีสองปั๊มติดกันเอาแล้วตรงนี้แหละได้เลยเปิดท้ายเลย
เอามาทำบนรถรถก็ทำอ่ะ
อ๋อบัตรประชาชนไปเดียวก็ได้แล้วมั้ง เป็นแต่แขนขาไม่เป็นไรหัวขาตลอด คู่กรณีคือหมา
ค่ะคู่กรณีหนูคือหมา
หกหนึ่งห้าห้าค่ะพี่
โอ้ย
กุญแจรถเก็บไว้ ให้เพื่อนเลยเด้อ
เอากุญแจให้เราหรอบอก
ไม่ได้แล้วนี่
แซมนิดนึงนะ
โอ้
ใส่ตัวใส่หมวกกันน็อกบ่ใส่หัวหมวกกันน็อกหัวสิน็อก
นิดนึงนะ
ใช่ หมานักแน่
แล้วเอาไปไหมหมวกกันน็อกเนี่ย
เอา
ไปกับรถเด้อ มันจะเสียไหมล่ะ
โอ้ยตอนนี้ไป
เออกับไปกับรถนั่นล่ะ
เจ็บบอก
ว้า
เออกล้าถามเขาเนาะว่าเจ็บบ่ดังต่ำ
ที่แห้งแต่ล่ะ
ไม่ให้แบบ
เห็นหมาก็เบาๆเนี่ยไหมล่ะ
มันไม่ให้แบบหมาเลย
อ๋อแบตเมิดเอาร่วมทีม
ชนแบบชนขาดังๆเลยอ่ะ
แม่เราขี่คานต่ำไปแล้วได้มาแล้วน่ะนี่ยิ่งจะต่ำเขามันใหญ่หนีโคตรมา
มาสามสี่ตัวน่ะ
ถ้าขับเร็วไม่หนูก็หมาแหละตายอ่ะ
ไม่เอาเลย
จะตามมาตรงนี้ตายังเห็นหมาร้องเอ้งเอ้งเอ้งแต่คนนอนไปกองเลือดกับรถเอา เลยแล้วว่ามาสามคันที่ว่าที่ว่าจอดอยู่นี่สามคัน
เราขี่ตามหลังมาแล้วเราไปเขาเว้นตัวละ
ใช่
ที่ว่ามาน้ำกันแหม
ไม่ได้มาด้วยกัน
เอ้งเอ้งแต่คนนอนไปกองเอเลดกับรถเอาเลยแล้วว่ามาสามคันที่ว่าผู้บ่าวจอดอยู่นี่สามคัน
เราขี่ตามหลังมา เราไปเขาเว้นตัวน่ะ
ที่ว่ามาน้ำกันแหม
ไม่ได้มาด้วยกัน
เออ
มานั่งกันกันกัน ดีแล้วค่ะ
ทันแล้วตัวแรกละตาวาขาหักแต่ว่าว่า
มันโทรมาจ้ะ
นอนกองเอดเลดกับรถอ่ะ
โอ้ เขากับว่าไหวกัน
เห็นงานได้บ่โดนปานใดมั้ง ได้จักเดือนล่ะ เห็นงานอยู่เนี่ย
ย้ายมา
ครับ กันออกจากโรงพยาบาลเราไป สะเดาะเคราะห์ใส่บาตรเด้อ วัดใกล้ๆนี่ละ โชคมันดีมันมันจาก มันจากหนักเป็นเบาไปแล้วล่ะท่านเขาบ่ตายก็ดีแล้ว
โอ้โห
นั่นเนาะออกจากโรงพยาบาลก็ไปทำสังฆทานอีกอย่างน่ะให้เจ้ากรรมนายเวรนะ มันฟาดเคราะห์ไป โอ้นึกว่ามาสามคันน้ำกันแหม
เพราะเพราะสี่ขา
ก็ดีแล้วล่ะมัน จากหนักเป็นเบาอ่ะ
ที่เดี๋ยวผมก็ฟังเห็นแต่อ้วนมาอ้วนมาอยู่มาแล้วอ้วนมาแล้ว
แรกตาเราว่ามาน้ำแฟนสองคน ไปเจละคันเจละ
ไปควายเด้อ
พอล้มครั้งที่แล้วอ่ะ ข้อศอกมันก็ลงข้างนี้เลย
ระวังน้ำเหยียบน้ำเด้
เอาค่อยๆนะ เอาข้าม
อย่างขามเอา
ขึ้นยังไงล่ะบัดนี้ จับจับมองจับบ่
ท่านนอนบน stretcher ได้เลยค่ะ
ศูนย์สยามนนท์คันที่หนึ่งสิบห้าบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายมีแผลถลอกตามร่างกาย มีอาการเจ็บที่โครงด้านซ้าย สาเหตุ เอ็ม ซี บวกสุนัข นำยี่สิบห้าเราพอพนังเก้า สามสองสองหนึ่งสามสี่สามสองสองหนึ่งสามสี่พร้อมผู้ได้รับบาดเจ็บวสิบรพพนังเก้า
ศูนย์ร่วมปทุม รับทราบครับ ที่ปทุมคดีผู้ป่วย